โอเคครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับวันนี้พบกับ พี่หมีกับช่องกอดอุ่นนะหุ่นหมีนะครับ วันนี้พี่หมีก็จะมาเล่นเกมตีตุ่นกับทุน 1,000 บาทนะครับก็วันนี้พี่หมีขอจะไป ตีห้องเดี่ยวแล้วกันนะครับขอเข้าห้องนี้แล้วกัน เบ็ดขั้นต่ำคือ1 บาทนะครับห้องนี้ มาครับเริ่มหมดเลย เอาเบ็ดขั้นต่ำ5 บาทเบ็ดขั้นต่ำจะเป็น5 บาทนะครับห้องนี้พูดผิด ก็ตีเหมือนเดิมครับตามสูตรเดิมก็คือตีตามตัวคูณมันต่างนี้นะครับอย่างนี้เลย มาเริ่ม เอาตัวไหนก่อนดี ขอเริ่มลองทหารก่อนเลยโอ้ยทำไมมันกระตุกอ่ะ ไม่กระตุกอ่ะเฮ้ย แม่งขี้โกงอ่ะแม่งกระตุกอ่ะ เพิ่มเบ็ดนะครับพอไม่แตกเราก็เพิ่มเบ็ดเข้าไปนะครับ งานเข้าแล้วหมีเอ้ย มันกระตุกอะครับเน็ตไม่ค่อยดีวันนี้ วันที่อัดคลิปคือฝนมันตกนะครับ เฮ้ยวันนี้กระต่ายแตกดีว่ะ เดี๋ยวลดเบ็ดก่อนนะครับลดเบ็ดก่อนลดเบ็ดก่อนเอ้ยลด ทหารครับลองทหารดูหน่อยวันนี้ ทหารตัวแรกไม่แตกตัวสองแตกไหมตัวสองแตกไหมแตกไหมมันกระตุกอ่ะมันกระตุกอ่ะมันกระตุกมันกระตุกมันไม่แตกครับ มันไม่แตกเอาไงดีเพิ่มเบ็ดเข้ามาครับ เพิ่มเบ็ดเข้ามาตัวนี้แล้วกันอุ้ยชื่อแตกอุ้ย ไวเกินไวเกิน คือเราจะตีตามตัวคูณนะครับเน็ตไม่ค่อยดีเลยวันนี้กระตุกชิบหายเลยเนี่ย ดูท่าวันนี้ ทหารน่าจะไม่ได้แดกแล้วครับ ไม่แตก30 ทีลืมไปโอ้ยไม่แตกไม่แตกแล้ว ก็สำหรับใครที่ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สามารถแอดไลน์มาคุยกับพี่หมี ได้นะครับ โอ้โห โอ้โหไม่แตก เน็ตมันไม่ดีอ่ะ เซ็งว่ะ เก็บตัวอื่นก็ได้ ตีแตกดีว่ะ ลืมรถเบ็ดลืมรถเบ็ดรถเบ็ดก่อนนะครับรถเบ็ดก่อน โอ้โหยืนเรียงหน้าสักหน่อย แหมยืนเรียงหน้าอ้าวอ้าว แหม ตามด้วยตุลราชา ตุลราชานี่ตี80ทีนะครับโอ้โหไม่ทันแล้วมั้งไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่แตกเหรอ โอเค วันนี้เน็ตพี่หมีไม่ค่อยดีไม่ดีเลยนะเน็ตไม่ดีเลย กระตุกตลอดเลยเนี่ย ไปต่อ อ๋อไม่แตกเหรอ โอ้โหแข็งอ่ะ แข็งอ่ะวะเนี่ย โอ้โห เน็ตมันกระตุกอ่ะวะเนี่ย แตกสักที แตกเหอะแตกเหอะแตกเหอะแตกดิแตกดิแตกแตกแตกไม่แตกไอ้เหี้ยมเอ้ย ไป ไปไป ทหารนี่แหละทหารนี่แหละทหารทหาร อ๋อ ไม่แตกงานเข้าแล้ว โอ้ยต้องเก็บตัวเล็กตัวน้อยแล้วเนี่ย โอ้ต้องไล่เก็บแล้วพี่หมีต้องไล่เก็บแล้วครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยแตกแล้ว นะครับเวลาเราตีตัวเล็กตัวน้อยเราก็ตีตามตัวคูณเหมือนเดิมนะครับ5 ทีตัวนี้ก็10 ที ไม่แตกเพิ่มเบส เห็นไหม นี้4 ทีเอาเลย เฮ้ยไม่แตกเว้ยเฮ้ยเอา แข็งแข็งแข็งวันนี้ตุ่นแข็งนะครับ นี้30โอเคสวย โอเคตัวนี้10 ที ไม่แตกบวกเบ็ดไป ไม่แตก โอ้ตายยากตายเย็นอีก ตุ่นระเบิดนี่ตายยากครับวันนี้ นี่ครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ เอาสัก 3,000 ละกันวันนี้ไม่เอาเยอะ โอเค คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย โอ้โห แม่งไม่แตกว่ะ เฮ้ย แข็งหมดเลย เฮ้ย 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 ทำไมวันนี้มันแข็งงี้วะตุนเนี่ย โอ้ดูดิ โอ้โห แข็งมากเลยอะ หรือว่าเป็นที่เน็ตด้วยวะ เน็ตไม่ดีหรือเปล่าวะ มันกระตุกตลอดเลยอะดูดิ โอ้โห จะเอา 3,000 จะได้ไหมวะเนี่ย โอ้โห เอาเลยชิบหายแล้ว เป็นไงล่ะ โดนไม้ร้อยเข้าไปเป็นไงล่ะ โถ่เอ้ย เน็ตมันกากอะ ทำไงดีวะ แล้วมันกระตุกไปหมดเลยอะครับ วันนี้ 15 ทีมั้งถ้าจำไม่ผิด เออ 12 ไม่แตก โอ้โห ตุนแข็งที่ผายเลย ขอลองไม้50แล้วกันครับวันนี้ เฮ้ย มันต้องอย่างงี้ดิวะ เออ ไม้50แม่งได้ว่ะ ตีตัวเล็กดีกว่า ตีตัวเล็กดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เออ ตุนตัวใหญ่เราจะไม่ตีนะครับ อันนี้เอาหน่อยแล้วกัน 30 ที ถ้าไม่ได้เนี่ย โอ้ได้ อู้ 1,500 สวยงาม โอเค โอเค เออ พอลองมาใช้เบ็ดสูงแม่งได้เว้ย ไม่แตกว่ะเฮ้ย โอเค โอเค สวยสวยสวย โอ้ เออ สวยว่ะสวย ลูกนี้ตีเบ็ด50ตั้งนานแล้วเนี่ย เอาเงินเข้ามาตั้ง1,000บ้าเอ้ย พอตีเบ็ด50นะครับ ผมก็จะตีตัวเล็กๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ได้เหมือนกันนะ เนี่ยบวกมาแล้วเนี่ย โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม ขอเลยตัวเลขกลมๆแล้วกัน 1 2 3 4 5 ไม่แตก โอ้โห ขอตัวเลขกลมๆแล้วกัน ไหนๆก็ได้ไหนแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <coughs> หมั่นไส้ตุนทหารเหลือเกิน เอาอย่างงี้ เดี๋ยวถ้า คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ได้ความตอบการตอบรับที่ดี เดี๋ยวพี่หมีจะ กลับมาทำคลิปเบ็ด50จะเอาทุนเข้ามาเยอะกว่าเดิม จะมาทำเบ็ด50 บาท ตีตุ่นตัวใหญ่ๆให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เอาไหม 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 สวยงาม เอาลืมไปลืมตัวพี่หมีลืมตัวว่าจะเอาแค่ 4,000 โอ้ย ลืมตัวชิบหาย เอาไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั้นใหม่ปั้นใหม่ปั้นใหม่ โอเคพอแล้วพอแล้วมั้ง โอเคครับงั้นก็พอแค่นี้ดีกว่าโอเคครับสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าอยาก ดูพี่หมีตีตุ่น เบ็ด50นะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หมีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่หมีมีกำลังใจในการทำคลิปต่อ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกราบสวัสดีครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย